กลุ่มสามเนี่ยมันมีกลุ่มย่อยอีกสามกลุ่มทีหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มีไซยาไนด์ประกอบอาจจะไม่ค่อยคันพวกอีโทเพนพ็อกอะไรเงี้ยกลุ่มสามแต่ว่าชุดที่สองตัวนี้จะมีไซยาไนด์องค์ประกอบเป็นตัวหลักในบ้านเราที่ขายกันอยู่ในกลุ่มสามนะไซเปอร์เมทรินคุ้นนะแลมด้าไดอาทินเดลทาเมทรินพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มสามเนี่ยมันมีรายงานการดื้อยามากแล้วก็มีรายงานการยิ่งใช้ยิ่งระบาดถ้าเกิดว่าคุณไปดูข้างฉลากนะเขาจะเขียนในห้ามใช้ในนาข้าวเพราะกลุ่มนี้มันใช้ยิ่งระบาดมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะระบาดในพวกเพี้ยจักจั่นพวกแมงหวี่ขาวพวกอะไรเงี้ยเพี้ยกระโดดอะไรเงี้ยเขาก็เลยห้ามใช้แต่ความจริงใช้ได้เนี่ยแต่ว่าต้องใช้ด้วยความพอดีระวังระวังหน่อยกลุ่มสามย่อยของกลุ่มสามเนี่ยพวกสมุนโซเดียมเนี่ยก็คืออะไรครับไบเฟทินอันนี้จะเก่งเก่งพวกแมงหวี่ขาวเก่งพวกปากดูดทั้งหลายถ้าคุณสังเกตดีนะใบต้นที่คุณพ่นที่บ้านเนี่ยบางครั้งพ่นไปแล้วปุ๊บคุยดีจังเลยแมงสาบร่วงพอเดินไปเอาไม้กวาดกลับมากวาดแมงสาบหายไปแล้วฟื้นพวกเพี้ยกระโดดพวกตัวที่แมลงที่มันดื้อยาบางตัวก็จะฟื้นได้ง่าย